ไปกันที่
พี่สาวต้า หรือเปล่า อืม
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องถูกต้อง พี่สาวของต้าวันเฉลิมก็คือคุณสิตานันหรือคุณเจน
คุณเจน
คุณเจนหรือคุณสิตานัน สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใช่เขาจะต่อสายคุยไลน์กับน้องชายเขาหรือคุณต้าเนี่ยเขาบอกทุกวันมีเรื่องที่ต้องคุยกันทุกวันมีเรื่องธุรกิจที่ต้องคุยปรึกษาหารือกับน้องชายคนนี้ทุกวันผ่านทางไลน์ค่ะ
ครับครับ เจนไปให้สัมภาษณ์ข่าวสดเจนไปให้สัมภาษณ์กับ
BBC
BBC ไทยนะครับและอีกหลายๆสำนักข่าวนะครับตรงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เหตุเกิด กรณีที่ถูกอุ้ม
ค่ะ
ระบุว่าเป็นวันที่5มิถุนายนใช่ไหมครับ
วันที่4มิถุนาค่ะ
เอาวันที่4ใช่ไหมฮะ
ใช่วันที่ 4 ค่ะช่วงเย็นๆใช่ค่ะ
วันที่ 4 มิถุนายนใช่ไหมครับ เอ๊ะวันที่4วันที่
ค่ะ
4ก็หลังจากวันที่ต้าโพสต์ใน Facebook ว่า
ขอบคุณพี่คนนั้น
พี่คนนั้นเคลียร์ให้แล้วนี่
ขอบคุณพี่คนนั้น
จากวันที่3ขอบคุณพี่คนนั้นมาวันที่4 ซึ่
ก็มาวันที่ 4 ตอนประมาณ4โมงกว่า
งเจนพี่สาวต้ายืนยันว่าต้าน่าจะถูกอุ้มวันนั้น
ใช่
และนาทีที่ถูกอุ้ม เจนก็บอกว่ากำลังคุยสาย
คุยไลน์กับน้องชายอยู่
โทรศัพท์ผ่านไลน์
ใช่กับน้องชายอยู่ตอนนั้นเขาบอก 16:35 น.เวลาเมืองไทยนะเพราะว่าเขากลับมาดูโทรศัพท์เขา
แล้ว ก็คุยกันด้วยเรื่องธุรกิจ
บอกคุยเรื่องที่น้องชายไปทำธุรกิจที่กัมพูชาก็มีการคุยปรึกษาหารือกัน
โอเคแล้วก็นาทีนั้นน่าจะเป็นนาทีที่ถูกอุ้ม
ใช่ช่วงจังหวะกำลังคุยนั่นแหละ
ทีนี้ ไอ้คำว่ากำลังคุยเรื่องธุรกิจเอ๊ะแสดงว่าต้าไปซุกอยู่ที่พนมเปญเนี่ยไปทำธุรกิจ
ไปทำธุรกิจ
คำถามคือธุรกิจอะไร
อืม
แต่ในเวลาต่อมาเจนก็มาขยายความกับ BBC ไทย
ใช่สัมภาษณ์ BBC
บอกว่า
ว่าต้าเนี่ยไปทำธุรกิจนี่เขาบอกว่าปลูกกล้วยและอ้อยในกัมพูชาเพื่อที่จะส่งออกไปขายที่ประเทศจีนเป็นธุรกิจของต้าที่ทำอยู่
ทำให้ผมยิ่งสงสัยว่าต้า ไปกบดานอยู่ในเขมรในฐานะอะไรคนหนีคดีธรรมดาธรรมดาผู้ลี้ภัยทางการเมือง
อืม แต่เขาบอกไม่ใช่ผู้ลี้ภัยแล้วล่ะอืมอืม
หรืออะไร และสามารถส่งทำธุรกิจได้
ค่ะ
และธุรกิจที่ทำนั้นก็คือมีการปลูกกล้วยปลูกอ้อย
ใช่เตรียมจะส่งออกด้วยและส่งออกจีนนี่แสดงว่าต้องมี
ซึ่งต้องใช้ที่ดิน แล้วก็ต้องส่งออกไปที่ประเทศจีนด้วยไม่
ก็ต้องมีการดีลมีการทำธุรกรรมอะไรถูกไหมอืม
ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันทิ้งไว้เป็นปริศนาก็แล้วกัน
อ่า